รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง นายประดิษฐ์ศรีวงชัย ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนหนองนาคำ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้า องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการ โดยคำนึงถึงบริบทและความต้องการ ความจำเป็นของผู้เรียนและผู้เกี่ยวข้อง จัดทำ พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้ทันสมัย สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยเน้นการจัดการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดที่ต้องรู้ และควรรู้ ตามนโยบายของต้นสังกัด มีการนิเทศกำกับติดตาม การจัดการเรียนรู้ให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนา นำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ จัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษา มีการรวมกลุ่มการพัฒนาทางวิชาชีพครู พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียน และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำคำสั่งมอบหมายงาน บริหารจัดการสถานศึกษา ด้านวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สภานักเรียน และสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียน สร้างโอกาสและความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยการออกเยี่ยมบ้าน และจัดทำบันทึกข้อมูลพื้นฐานนักเรียนในระบบคัดกรองนักเรียนทุนยากจนพิเศษ ทุนเสมอภาค โดยในภาคเรียนที่สอง มีนักเรียนที่ได้รับทุนจำนวน แปดสิบเอ็ด คน พร้อมทั้งมอบเงินอาหารกลางวัน นมโรงเรียน ให้กับนักเรียนในช่วงงดการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ ในสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้านที่สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารการจัดการสถานศึกษา ตามบริบทของชุมชนและท้องถิ่น เพื่อพัฒนาผู้เรียนได้มาตรฐาน และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน สร้างภาคีความร่วมมือในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง เช่น โครงการส่งเสริมสุขภาพนักเรียน ร่วมกับเทศบาลตำบลหนองนาคำ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโคก ร่วมงานกิจกรรมและประเพณีท้องถิ่น และให้บริการวัสดุอุปกรณ์และอาคารสถานที่ในการจัดกิจกรรมของชุมชน ด้านที่ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองและวิชาชีพ อบรมทางไกลผ่านโปรแกรม Zoom ตามมาตรการการป้องกันการระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จัดทำนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ทางออนไลน์ ทางข่าวประชาสัมพันธ์ เฟซบุ๊ก ไลน์ แอปพลิเคชัน ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่นำเสนอ เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง พัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้วยนวัตกรรมและรูปแบบการจัดการเรียนการสอนของครู ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า วิธีการดำเนินการประกอบด้วย สี่ ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง จัดประชุมวางแผนเตรียมการจัดทำโครงการ ขั้นตอนที่สอง ดำเนินการตามแผนงาน โครงการ ขั้นตอนที่สาม ติดตามตรวจสอบและประเมินผล ขั้นตอนที่สี่ พัฒนาและปรับปรุง ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนชั้นประถมวัยไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบ มีวินัย สอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ไม่ต่ำกว่าร้อยละเก้าสิบ อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น สาม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก ไม่ต่ำกว่าร้อยละเก้าสิบ อ่านคล่อง เขียนคล่อง และใฝ่เรียนรู้ เชิงคุณภาพ นักเรียนมีการพัฒนาตามจุดเน้นและคุณภาพผู้เรียนตามช่วงวัยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้า องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา นายประดิษฐ์ศรีวงศ์ชัย มีการบริหารจัดการศึกษา โดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ เพื่อให้งานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา แล้วเสร็จ และบรรลุเป้าหมายของแต่ละงานได้ทันตามกำหนดเวลา คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ผลงานความภาคภูมิใจที่เกิดจากการบริหารจัดการศึกษาของผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง โรงเรียนผ่านการประเมินรับตราพระราชทาน บ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง โรงเรียนได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายประดิษฐ์ศรีวงศ์ชัย ปฏิบัติตน ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ได้ประพฤติปฏิบัติตน ตามจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงาน ใช้หลักคุณธรรมในการบริหารงาน มุ่งประโยชน์เพื่อส่วนรวมเป็นหลัก ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมาย และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทางราชการต่อไป